สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับผม ว่าต้องห่วง คลิปเฮา หลักๆเลยก็คือดักหนูพี่น้องช่วงนี้หาดักน้ำปลาหยาแบบนี้ครับผม ปลาหยาค่าเห็นขวยอยู่สองขวยแต่ว่า มาหาหม่องมันมาหากินครับ โอ้มีกะทิดักได้ดักปากขวย เพี่ย ห้อยมันเลียนเพียบ เพี่ย ห้อยขวยมัน พี่ ห้อยมันควัด เพียบเลยครับผม ก็นี่นะที่มือเศร้าเด้อ หนูใหญ่พร้อมเลยครับเนี่ย พี่น้อง จะว่าออกมาป้องใด ใส่ไปเลย ไม่สิยาว ออกใส่เฝ้าเข้าบ้าน หาเบิ่งน้ำปลาหยาพ่อมีครับช่วงนี้ เหยื่อก็คือเก่าแหละครับที่เด็ดเฮา กระปูได้พี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่า กระปูสิคักอีหลีครับ เข้าดี เหยื่อปูนี่ บ่พลาดเลยครับ หลังแรก ใส่ไว้รอๆหมองมัน มาควดหากินนี่แหละพี่น้อง เราก็ต้องฉีดอันนี้ไปนิดหน่อย เรียกร้องความสนใจ นิดนึง อึ๊บ พี่อะ พี่ต้องห้อยหนูตัวนี้ โอ้ยคักอีหลีพี่น้องครับ เบิ่งพุ่นอ่ะ โอ้ยห้อยหนูหลายตัวนี้ นี่ครับผม ห้อยขวดใหม่ๆ มือเศร้าเลยนี่ ได้ที่เด็ดอีกแล้ว นี่นี่ ได้ไม้เด็ดอีกแล้วครับ รอๆนะเจ้าของ ไม้แบบนี้เรามักหลาย มักไม้แบบนี้นะพี่น้อง มีป้าหญ้าจักหน่อย ดีดมือเจ้าของอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเกือบแล้วครับบ่ดีดดอก <laughs> ระมัดระวังกันจักหน่อยหนึ่ง กับอันนี้เจ็บมีเท่านั้นครับผม บอกเลยเจ็บ ถ้าได้โดนเจ็บ จะได้มัดอัน มันยาวดอก พูดนะห้อยมัน เพียบ มันหยาเป็นจะหาบ่พอแต่ ยามเข้ามาจะเศร้า ไปขอใส่กันพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับ อือจอไพ่ภาพบางงาม สัญลักษณ์ไว้จักหน่อย ห้อยหนูบักย่างหลายพี่น้องครับปลานี่ เคยมาใส่แต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าห้อยหนูเพียบเลยครับโอ้หนูบักย่างหลาย จะสั้นตอกแท้ไม้นี่ บ่ท่านมีปืน เนี่ยคลองแลนเต็มอยู่ครับ เคยเอาบ่วงมาใส่เสียไว้บ่ถือจักเทีย มีแต่ห้อยผมนะ สัญลักษณ์ นี่มึงห้อยมันมาควัดกินครับ ผมใส่ไปเห็นบ่ครับ ห้อยหนูเด้ควัดกิน หันขี่มัน ถ้ามากินอีกอย่างไรก็เห็นหลังนี่ จางแห้งไปนี่ ป่านี่งามคัก แล้วข้ามไปใส่บางพุ่นอีกหกหลัง บางนี้สามเป็นเก้าบางนี้ห้า ห้าเป็นสิบสี่ เหลืออีกไม้หนึ่งท่านได้ถอดครับ สามหลัง สิบเจ็ดหลังครับมื้อนี้ใส่หลายเติบ ถือว่าหลายคักล่ะไม้นี่ย่างเด็ดเลย เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกแค่สองสามมือ เดี๋ยวเหยื่อเข่ามาซ้ำมันไม้นี่ เดี๋ยวขอลองกับปูกัน นี่หูแย่อัน หูแย่อันเลยพี่น้อง สัตว์อนุรักษ์ สัตว์คุ้มครองครับลาบ่ได้แย่ เด็ดเด็ดเด็ด เสียมีแต่ห้อยหนูแลน ใส่บ่วงบ่ถือครับไม้นี่ ป้าหญ้าจากพุ่น สุดพูน ใส่ได้ สิบสี่หลัง กระปูเขามีสิบสี่ตัวครับที่จริงมีอยู่ในบ้านผมไม่ได้เอามาเหมือน เดี๋ยวทำมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้า สิคักบ่ป้านี่ ห้าอยู่มุมนั่นสามอยู่พุ่นหก ติดตามกันเบิ่งพี่น้องครับ พอกันมื้ออื่นเช้า ละพ่อจะเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างสิค่ำคำ พอบักหำ นั่งพันลำ เมียสูบบ้องอยู่หลังบ้าน เมียสูบบ้องอยู่หลังบ้าน <laughs> ก่อนล้ำไปได้ถือจับเลยพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆครับ พาพี่น้องมา ยามหนูคือเก่า ใส่บักหลายเลยมื้อนี้ โอ้ยหลังแหลกบ่มาครับผม เหยื่อปู หม่องมันคุยไหม หม่องมันคุยหากินไหม สี่หกโมงเหรอครับ บ่ถือครับผม หลังแหลก ไม้บักอย่างงาม ห้อยขวดเต็มอยู่ เออบ่มาอีหลีอะพี่น้อง มันถืออยู่ทางพุ่น สิบเจ็ดหลัง เหยื่อปู อ่า บ่ดีดจักหลังเลยครับ เอีย อะไรกันครับนี่ ที่เฮามาใส่ดุ มาใส่ตะบ่วงดูนะอยู่นี่ โอ้ยบ่เอาเลยพี่น้อง ไม้นี่ไหมเวียงสี่ครับ เสียดายปูเด้ บ่เอาจักหลังเลย เดี๋ยวเหยื่อเข่ามาล้องมันตัวนี้ ซื้ออยู่ ว่านั่นจักหลังเลยครับ หาหลัง บ่ถือจักหลัง <coughs> ไป ลุยต่อครับผม อยู่นี่สาม ฝั่งนี้สาม ห้อยขวัดใหม่ๆ ปลาหยาแบบนี้นะ บ่โดนครับผม บ่โดนพี่น้อง เอาหลังนี่โดน โดนนะจ๊ะ โดนนะจ๊ะเธอจ๊ะเธอจ๋า มดแดงกำลังถอนขนให้ เดี๋ยวได้ครับ อุ้ยใส่ใส่ดี ใส่ดีครับผม มันถือเจ้าพี่ นี่หนูรุ่นนี้ การข้อฝรั่งเต็มๆครับ หนึ่งแต้ม จะพลาดได้ไง ให้ได้เจอกับผู้ชายคนนี้ หนึ่งแต้มครับผม หลังนี้บ่เอา ใส่เท้าๆ กำลังงามๆครับ หนูหลายโตอยู่เด้ เข่าตัวเดียว กลับดีจังสี่ล่ะมันพัง แล้วก็ไล่หาย ไป ลุยต่อครับ หกหลังครับพี่น้องอยู่นี่ ข้างๆกันเนี่ย ชึบ โดนไหม โอ้ยบ่เข้า โอ้ยบ่เข้าจักหลัง ไอ้ยะ ห้อยใหม่ๆไหม เดี๋ยวมาสับมันครับ หลังนี้ก็บ่เข้า บ่เอา อืม ทำไมเป็นแบบนี้ ห้อยใหม่ๆบ่เอาเลย เหยื่อปูย่างดีไหม <coughs> ขออภัยครับ ว้าเหยื่อปูบ่เอาเลยพี่น้อง ไม้นี่ คือโหแท้ บ่เอาจักหลังเดียหกหลัง เมือง อยู่ที่เก่าอยู่ เป็นตะถือคักบ่ถือ หมายยังแจ่มไปอื้อถือขาเจ้าของอีกแล้ว ดีดใส่แต่เจ้าของ กลับห้องก็ได้ ไป ไปเบิ่ง เหี้ยเขา โอ้ยเหยื่อปูอย่างดีเลย หมายต่อไป สิบสี่หลังเดี๋ยวตัวเดียวอ่ะ เป็นไดพี่น้องจังบ่ หมายสุดท้ายเฮาครับ เหยื่อเขาหมองเก้า ความหวังน้อยๆสามหลัง บ่ถือกระดิใส่ชิมไว้นี่อ่ะพี่น้อง หอยมากินเขาบ่ อือหอยมันขวัดถมนี่หลังที่ผมใส่ บ่เข้ามากินข้าวเลยพี่น้องครับมื้อนี้ มึงเอาข้าวมาใส่เพิ่มไว้ บ่เข้ามากินเลย เออหนูไหม ความหวังน้อยๆของเรา บ่เข้าเลยครับผม คุณนะห้อยมันนะ ขวดไม่เสย เจอข้าวเหมาคุณยายบ่แบบนี้ นี่ใส่ไว้มันบ่ขวดเลย ค่อยผมเอาเข่าออก มาขวดเลยเอากลับออก บ่คือดอกพี่น้องครับวันนี้ ใส่บักลายย่างดี โอ้แต้มเดียวขอรอมึง ใส่ทิมไว้นี่แหละครับ ไอ้หนุ่มแต้มเดียวเขาก็กลับมาอีกแล้วหลังจากที่หลายวันครับหมานอย่างต่อเนื่องครับ มาวันนี้เขาก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับ แต่ว่าแต้มเดียว เอาเป็นไอ้หนุ่มแต้มเดียวจักมือกับว่าเป็นหยังดอกพี่น้องครับ งามๆอยู่ดอกโอ้ยหมายดีๆไหม ทีเดียวเขาเหมาคุณย้ายมาใส่แหละครับหมายนี่ นี่แหละครับผม หาอยู่หากินก็ได้ มีหมานมีบ่หมานหมานสู้มือกระดับแนวพอดีแหละพี่น้องครับ มือละตัวเนี่ยนะไม่ค่อยใส่ได้โดน ใส่ยุงสี่ละพี่น้อง <laughs> เพื่อได้ ได้ใส่สู้มือ ได้สู้มือ มันก็หลายไปเองนะครับอยู่ในนี่มันเป็นน้อยๆได้หนูอยู่เฮียน เต็มบ้ายาอยู่ เอาไว้ถ่ายพี่น้องมาจากกรุงเทพ สงกรานต์พอดีแหละ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมหนึ่งแต้มมาตรฐานเฮา บ่ต้องห่วงผมนุ่มสลวยสวยเก๋ หางบ่ท่านขึ้นแผงครับผม นี่สวยอยู่เด้อผมนี่ ก้านข้อฝรั่งเต็มๆแต้มเดียวพอ ไปขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมสวยแล้วต้องฝากไปทำงาน เลยก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจได้เด้อครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ทั้ง เฟซบุ๊ค แฟนเพจและก็ช่อง YouTube สะดวกบางไหนกะไปเมืองหมองหันละพี่น้องครับ สามมือแล้ว ไม้นี่ มือที่สี่ ก็คือมือแรงนี่แหละสิมาจัดการมันอีกคือเก่า หนูฉลาดคักหนูอยู่นี่เดี๋ยวใส่ไว้จังซี่ละพี่น้องครับมันต้องพลาดไปเฮาจักมือละ อ่ะขอบคุณหลายๆครับ แผงมันกำลังสิขึ้น แผงมันกำลังสิขึ้นได้นี่น้อยๆนะครับผม เดือนสองเดือนมันก็เป็นบักเพียงส่วนตัวนี้